สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox วันนี้เนี่ยพี่แตงกวามาแนะนำ map Roblox แนวคริสต์มาสทั้งหมด 5 map ซึ่งมาจากการแนะนำของน้องเคสค่ะ อย่าง map แรก map นี้เนี่ยคือ Survive Santa Claus the Killer ก็เหมือนจะมุ้งมิ้งสวยงามแต่ที่จริงซานตาคลอส map นี้เนี่ยโหดชะมัด มีปืนให้ก็จริงนะคะ แต่ไอเราเนี่ยยิงห่วยก็เลยว้าวุ่นไปตามระเบียบ map ที่ 2 map ต่อมาผู้ประกอบการคริสต์มาส สำหรับ map นี้เนี่ยเข้ามาเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ มันก็จะเหมือนบริเวณที่ผลิตอะไรบางอย่างค่ะแน่นอนเพราะว่าชื่อ map ผู้ประกอบการ แล้วก็มีแสงเหนือสวยงามมาก พร้อมกับหมู่บ้านซานตาคลอส มันชิลๆมากก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ว่าจุดประสงค์ของ map นี้เนี่ยคืออะไร จริงๆ นี่แตงกวาพอตเตอร์ใส่กระโปรงสีเทานะคะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเข้าบาง map เนี่ยกระโปรงมันหายไป มาเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อหาคำตอบนะคะว่า map นี้เนี่ยเขาเล่นกันยังไง รู้สึกว่าเราจะมีเงินใน map อยู่นิดหน่อย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้ค่ะ และแล้วในระหว่างที่เรากำลังต้องการคำตอบ แย่แล้วมีคนข้างหน้าสู่ขีด นี่เลยมันไวมากเจ้าปีศาจใส่หมวกซานต้า มันจับแช่แข็งแบบนี้เลย และต่อมา map ที่ 3 Christmas Obby จะเห็นว่าน้องเคสจอยตามเข้ามาด้วยนะคะ map นี้เนี่ยมาในธีมคริสต์มาสเลยสีสันสวยงาม เขียวแดง มันก็จะเป็น obby ชิลๆ พร้อมกับมีจุด checkpoint ไปเรื่อยๆ จะเรียกว่า Easy Obby ก็ได้ค่ะ เพราะมันไม่ได้ยากเย็นอะไร ถูกใจสาย Obby เลย map ที่ 4 Little Big Christmas Obby ภายใน map เนี่ยก็มีให้เลือกพี่น้องค่ะ ซึ่งพี่ก็เลือกเป็นเจส เริ่มแรกด้วยการที่เจสปลุกเราให้ตื่นเพื่อไปหาซานต้า และในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคค่ะ แน่นอนว่ามี obby อยู่หลายจุด แต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก็จะเป็นเกาะกลางที่เป็นหิมะและขอนไม้ เมื่อผ่านไอ้เต้าเพนกวินมาก็จะมาเจอประตูค่ะ และพี่ก็เลือกเป็นประตูที่มีหมวกซานต้า แล้วเราก็มาเจอกับประตูที่มีออบบี้อยู่ด้านหลัง เมื่อเราผ่านเส้นทางวิบากมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็มาเจอกับต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ ซึ่งเราต้องไต่ของประดับพวกนี้ขึ้นไปเพื่อไปนำกุญแจลงมา ลืมเอ่ยไปเลยค่ะ ที่ตามเรามาเนี่ยคือน้องแฟนต้า มาอยู่ในบ้านซานตาคลอสแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าจบยังไง ลองมาเล่นดูค่ะ มากันที่ map ที่ 5 map สุดท้าย Where Santa Story map นี้เนี่ยพี่เคยมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ เราก็จะรับบทหลานๆที่นั่งรถไฟเพื่อไปหาคุณปู่คุณย่า โอ้โห หลานๆ ดีด้ากันน่าดูเลยค่ะ หลังจากที่สำรวจบ้าน เราก็มาเรียงจานบนโต๊ะอาหาร และระหว่างที่รอดินเนอร์ พวกเราก็มาปั้น snowman จากนั้นคุณย่าเนี่ยก็จะตะโกนเรียกว่าอาหารเย็นพร้อมแล้ว แต่บอกเอาไว้เลยนะคะ ว่าอย่ากินให้เก็บไว้เป็นเสบียง จานแรกเสิร์ฟแครอท ตามด้วยพิซซ่าแล้วก็เค้กค่ะ ถ้าจำไม่ผิด และแล้วในช่วงกลางดึกเนี่ยก็ได้มีเสียงกรีดร้องทำให้พวกเราตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าซานต้าได้มาหาพวกเราแล้วให้ตายสิเจ้าหนุ่มคนนี้จะปีนทั้งที่ไม่ได้ต่อไม้ซะแล้ว และเมื่อขึ้นมาได้ก็ไม่พบซานต้า ซึ่งเจ้ารูดอฟเนี่ยก็บอกกับเราว่าซานต้าได้ถูกเอลฟ์ผู้ชั่วร้ายจับตัวไป ส่วนนี่ก็คือคำตอบค่ะว่าทำไมถึงต้องเก็บเสบียงอาหารเอาไว้ พวกเราได้ตามกล่องของขวัญไปเพื่อที่จะไปตามหาตัวซานต้าให้เจอ นี่คือกล่องของขวัญระเบิดที่พวกเจ้าเอลฟ์ผู้ชั่วร้ายได้เตรียมเอาไว้ให้
Oh no!
ก็คงจะ get แล้วใช่ไหมคะ map นี้เนี่ยยาวไกลด้วยเสบียงมีค่ามากๆ ต่อไปกว่าจะถึงบอสเนี่ยก็จะเผชิญกับพายุหิมะรวมไปถึงการถูกวางยาพิษในอาหารด้วย ขอบคุณน้องเคสค่ะ ฝากติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆด้วยนะคะ